สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับจะเป็นการพูด Patch Talk ที่จบไวที่สุด และก็ตรงประเด็นที่สุดแล้วนะครับ และมันเกี่ยวกับเรื่องของการอัปเดต 33 ด้วย ถ้าคุณพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับ เรื่องที่ 1 การปล่อยอัปเดต 33 หรือว่า New Infestation ล่าสุดนะครับ จะมีการปล่อย patch ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ ชัดๆนะ ขีดเส้นใต้นะครับ จะมาในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนก็ตามนะครับที่เล่นบนแพลตฟอร์ม Steam นะ เพื่อนๆจะมีสิทธิ์ในการเข้า Open Beta ที่มีการปรับเปลี่ยนฟีเจอร์ใหม่เข้าไปด้วย และจะมาในช่วงเดือนเมษายนนะครับ และต่อจากนี้ไปจะเป็นฟีเจอร์ใหม่ เรื่องที่ 1 ก็คือ Infestation นะครับ จะมีการบอกแล้วว่า ส่วนไหนเนี่ยกำลังจะมาโจมตีบ้านของเราแบบชัดเจนมากขึ้น โดยจะมีการระบุว่า Infestation สีส้มเนี่ยกำลังจะมาเข้าตีบ้านของเรา ส่วน Infestation สีเขียวแบบว่าเหลืองๆหน่อย จะเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าตรงเนี้ยคอยส่งพวกซอมบี้ไปเติมบ้านส้ม และก็ไปเติมที่อื่นด้วย มี 2 อย่างนะ สีส้มโจมตีบ้านของเรา Infestation สีเขียวจะเป็นกำลังเสริม เรื่องที่ 2 คุณเบื่อกับการเล่นโหมด Daybreak ปะ <sighs> น่าเบื่อเนาะ เอนหลังเลยเนี่ย คือมันดูน่าเบื่อ มันดูเล่นซ้ำเกินไป แต่ว่าในการอัปเดตครั้งต่อไปเนี่ยเพื่อนๆนะครับ เวลาเกิดอีเวนต์ซอมบี้บุกบ้านขึ้นมา คุณจะได้รับ Point Daybreak ด้วยเช่นกัน ตบมือ เป็นไง มาแล้ว การป้องกันบ้านนะครับ จะมีความน่าทำมากยิ่งขึ้น จะไม่ใช่แค่เงินปกติ แต่ว่าจะเป็น Point Daybreak นะครับ ซึ่งโอกาสได้รับสูงสุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 175 ถึง 250 point ประมาณนี้ นี่คือเบื้องต้นนะครับ แต่ว่าได้รับแน่นอน โอเคนะ เอาแหละเรื่องต่อมาครับ ในการทำลาย Infestation แต่ละครั้งนะครับ เพื่อนๆนะครับ จะได้รับเงินมากกว่าเดิม จากของเก่าเนี่ย ได้ประมาณสัก 10 บาท 20 บาท แต่ว่าจะมีการปรับให้เป็นแบบ 50 บาท แล้วก็ 70 บาทด้วยกัน <laughs> ดูเยอะเนาะ เยอะจนกลัวเลย เอาเป็นว่ามันก็มีการปรับเข้ามานะครับ จาก 10 บาท แล้วก็ 20 เนี่ย เป็น 50 แล้วก็ 70 ปรับเพิ่มขึ้นมานะ ยังไม่หมด ยังมีอีกนะครับ การจัดการกับซอมบี้ freak ไม่ว่าจะเป็น Bloater Feral หรือว่า Juggernaut ที่อยู่ใน Infestation ตรงนั้น เรามีสิทธิ์ได้รับไอเทมมาใช้งานด้วย ไม่ว่าจะเป็น Painkiller ยาวิ่ง กระสุนที่เราใช้งาน หรือว่าจะเป็นปืนหนึ่งกระบอกนะครับ มีโอกาสได้รับเช่นกันนะครับ โอเคนะ แต่ว่าปริมาณของและก็คุณภาพนะครับ จะขึ้นอยู่กับเลเวลของ Infestation ตอนนั้น ถ้าเลเวลสูง คุณก็ได้ของดี ถ้าเวลน้อย คุณก็ได้ของน้อย ประมาณนั้นนะครับ เอาละครับมาถึงเรื่องสุดท้ายกันแล้วก็คือหอคอย Watch Tower ในบ้านนะครับ ไม่ว่าจะมาจาก Built-in หรือว่าจะเป็นการสร้างขึ้นมาใช้งานเอง จะมีการเพิ่ม safe zone ของบ้านเราเนี่ยให้กว้างขึ้นสูงสุดนะครับ 45 เมตรด้วยกัน ซึ่งจะมีการทำงานตามบนหน้าจอเลยนะ หอคอยเวล 1 จะเพิ่ม 15 เมตร หอคอยเวล 2 จะเพิ่ม 30 และก็ของ Red Talon นะครับจะเพิ่มสูงสุด 45 เมตร นั่นเองนะครับ safe zone จะกว้างขึ้น วิ่งเล่นได้สบายมากกว่าเดิม โอเคนะครับ เข้าใจเนาะ